น้องจันนะครับอันนี้ไม่ใช่เรื่องจริงนะสมมุติว่าอาจารย์เป็นหัวหน้าของน้องจันนะ ตรวจงานนะ อันนี้หัวหน้านะหัวหน้า เอาจันทำไมทำตรงนี้ผิดนะ ไม่น่าผิดได้เลยนะมันไม่ได้ยากอะไรนะเธอไปแก้มันนะเข้าใจนะ คิดบวกกับเจ้านายคิดยังไงครับเอาบวกกับอาจารย์ก่อนนะ ไม่ใช่อาจารย์เจ้านายเจ้านายเจ้านาย ดีไงครับ บวกคือต้องดีใช่ไหมดีไงครับ
ตักเตือน
เจ้านายตักเตือนตรวจสอบแหมฟังแล้วดูดีนะมารอบสองครับ ไม่ใช่เรื่องจริงนะ อาจารย์วันก่อนพี่บอกให้แก้เอ๊ะวันก่อนฟังพี่อยู่หรือเปล่าอ่ะ ทำไมยังเหมือนเดิมอยู่เลยจะทำอะไรอ่ะเธอต้องมีสติมากกว่านี้นะไปแก้มันนะ อะไรกัน คิดบวกกับหัวหน้าคิดยังไงครับ ดียังไงครับ จะได้โอกาส
จันเริ่มไม่ดีครับ หัวหน้าเริ่มดีจันเริ่มไม่ดี
อันนี้กันอันนี้กันอันนี้กันอันนี้ครับ เราจะได้ปรับปรุงตัวเองแหม รอบสาม อาจารย์ขาขอโทษด้วยนะ
เริ่มไม่ดี
แหมไม่อะไรนะวันนี้น้องจะเป็นนางเอกนะ อาจารย์ เธอจะทำงานนี้อยู่เปล่าอ่ะทำไมเกิดอะไรขึ้นน่ะไม่ได้ เอาพี่รอตอนนี้เลยนะไม่ได้นี่ไม่ถูกต้องนะเธอไม่ได้นะ เอาอารมณ์มาเนี่ยคิดบอกกันหัวหน้าคิดยังไง
ไม่เป็นไรแต่แรงไปหน่อย
ไม่เป็นไร คือทุกอย่างนะครับวันนี้ mindset ของเราต้องคิดบวกแต่ทัศนคติต้องบวกด้วย เราจะให้ชัดเจนก่อนทัศนคติบวกคืออะไร ทัศนคติบวกจะบอกว่าเรายังอ่อนด้อยอะไรเราต้องพัฒนาเรื่องอะไรเราต้องเก่งเรื่องอะไรและทัศนคติบวกจะบอกให้เราสู้ต่อเสมอ
ถ้ามันมองไปว่าเป็นความผิดของเราเอง
ไม่
ที่เรายังทำผิดซ้ำอีก
ครับ
ซ้ำอีก มันนี่เป็นทัศนคติที่มองเป็นความจริงหรือว่าเป็นทัศนคติที่บวก
ครับก็คือ
ต้องมองมาที่ตัวเองก่อนเรายังผิดอีกเหรอเรายังผิดอีกเหรอทั้งนั้นมีการตักเตือนแล้วเนี่ย
ครับ
นี่เป็นการมองแบบทัศนคติที่มองตัวเองแต่ว่าไม่ได้มองคนข้างนอก
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วเสริมตัวเองอันนี้ถูกต้องครับ ถูกต้องคืออาจารย์พยายามจะบอกว่า
น้องจันก็ต้อง
อาจารย์ พยายามจะบอกว่าเราต้องมีทัศนคติที่บวกด้วยคือ ทัศนคติบวกนี่จะบอกให้เราจะเป็นเงื่อนไขหนึ่งที่ทำให้เราปรับปรุงตัวเองเราต้องเก่งกันทุกวันนี้สมมติว่าเราขึ้นชกมวย เอาให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นเราขึ้นชกมวยถามว่าเราคิดแพ้หรือคิดชนะ เราคิดชนะถ้าเราคิดว่าเราแพ้แน่มันแพ้ได้อยู่ในมุมแล้วถูกไหมครับแต่เรามีโอกาสแพ้ไหมครับ
นี่ครับ
ทัศนคติบวกจะบอกว่าเรายังไม่เก่งอะไรเขาเก่งอะไรเราต้องปรับปรุงเรื่องอะไรและทัศนคติบวกจะบอกให้เราสู้ต่อ นะครับเหมือนกันนะครับเมื่อกี้เป็นแค่โรเพให้เห็นนะครับว่าถ้าเราเป็นคนคิดบวกคือต้องคิดบวกก่อนนะครับเจ้านายดีนะติดตามงานดีมันจะได้อยากทำไงด้วยใจนึกออกใช่ไหมครับ แล้วก็ทัศนคติบวกจะบอกว่ารอบหน้าเจ้านายมานี่ต้องยิ้มแน่ๆต้องภูมิใจในตัวเราแน่ๆเราจะแก้เรื่องนี้เรื่องนี้ให้เนียบเลยให้เหนือความคาดหวังได้ซ้ำไป อันนี้คือทัศนคติบวกที่เราใส่เข้าไปกับตัวเราเอง นะครับแต่บางคนคิดบวกแต่ทัศนคติลบก็มีนะครับ เช่นโอ้โหเจ้านายดี เก่งจริงๆเยี่ยมจริงๆละเอียดมากๆเลยนะ ชอบเจ้านายจริงเลยแต่ฉันคงทำไม่ได้หรอกเลิก เข้าใจใช่ไหมครับมันก็มีอย่างนี้เกิดขึ้นเหมือนกันนะครับ คือคิดบวกแต่ทัศนคติลบเพราะที่คิดบวกต้องมีทัศนคติ ที่บวกด้วย เพราะฉะนั้นอาจารย์ถึงบอกว่าถ้าเราจบด้วยคำว่าดี ต้องมีทัศนคติกำกับด้วยว่าดีแล้วยังไงต่อ อะไรที่มันสร้างสรรค์ต่อเดินไปข้างหน้าต่อถ้ามันไม่ดีแล้วมันจบตั้งแต่ตรงไม่ดีแล้วใช่ไหมครับ จริงไหมเจ้านาย
แล้วถ้าไม่คิดอะครับอาจารย์
ครับ
ถ้าไม่ได้คิดอะไรเลย
ครับ
ก็ว่าเตือนไม่ได้คิดอะไรเราก็แก้ไขไปก็จบไงคือไม่ได้คิดอะไร
อืม
เพราะว่ามัน
ไปนอน
<laughs> คือแค่ว่าแค่เราทำหน้าที่ปกติของเราก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะมันพลาดกันได้ถูกไหมฮะอาจารย์
ถ้าเป็นก็ได้ครับ
ใช่เราก็ไม่ได้คิดอะไรเขาพูดอะไรเราก็ไม่ได้คิดอะไร
ครับ
แล้วก็กลับไปแก้ไขแล้วก็เราก็คิดว่ามันพลาดกันได้
ครับ
คิดแค่นี้
แต่นั้นก็คืออย่างนั้นก็คือคิดแล้วไงครับ จริงไหมครับก็มันผิดกันได้
คือการไม่คิดก็คือการคิด
คือมันคือคิดแล้วคิดว่าทุกคนก็ผิดกันได้แต่เราก็กลับมาแก้ไขอันนี้ทัศนคติมันมีทั้งคิดบวกและทัศนคติบวกด้วยกันแล้วเนี่ย นึกออกใช่ไหมครับคนเราเนี่ยวันๆเนี่ยมันมีเป็นแสนความคิด ที่เราใช้อยู่ตลอดเวลาเลยนะเป็นแสนความคิดวิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมาเพียงแต่ว่ามันจะคิดไปโค้งไหนแค่นั้นเองซ้ายสุดขวาสุด ตีโค้งแหกโค้งอะไรนึกออกใช่ไหมครับ หรือคิดแบบธรรมดาธรรมดาที่ควรจะคิดกันอย่างเงี้ยนะครับมันก็มีหลายความคิดนะครับแต่ถ้าเหตุการณ์ที่มันสุดๆแล้วบางครั้งเนี่ยสมมติว่าเราได้รับงานที่เพิ่มขึ้น รู้สึกว่าต้องแบกรับภาระมากกว่าคนอื่น นึกออกใช่ไหมครับเราคิดยังไง อะไรอย่างเงี้ยนะครับนึกออกใช่ไหมครับคือ แต่ถ้าเราทำงานทุกๆวันเนี่ยเรามันก็ยังไงครับเวลาเราเจองานรูทีนเนี่ยถ้าเราไม่คิดอะไรเลยเนี่ยชีวิตเรามันก็รูทีน แต่เราสร้างสรรค์สร้างสรรค์สร้างสรรค์เนี่ยงานที่เราเป็นที่เรียกว่ารูทีนอาจจะเป็นงานที่ outstanding ออกมาก็ได้เป็นต้นนะครับยกเป็นตัวอย่างให้เห็นภาพนะครับ โอเคเดี๋ยวคุณตังอาจารย์ผ่านไปก่อนนะ เดี๋ยวเราทำกิจกรรมร่วมกันสักเล็กน้อยก่อน